บัดนี้ เพิ่นว่าขวัญขวัญนี้มีความหมายหลายขนาดเหนือธรรมชาติแต่งสร้างได้มีพร้อมคู่สู่คน ทุกชีวิตเริ่มต้นมีกระหม่อมจอมหัวผมล้มตัววนเวียนขอดก้นหอยเป็นวงล้อม เกิดถึงจอมหัวเจ้าควรเอาคอยจี้จนบ่มีโตมีตนแต่ว่าชนทุกสันต้องหันหน้าเข้าพึ่งขวัญ คำปาลบหมอมวนควรหากแม่นน้ำมาทำควรสีดำสีแดงหรือว่าควรสีเขียวหากว่ามีไผหู ยามใจดีสมสู่สุขสมัยเบิดทุกสิ่งควรนี่เนื้อนี่คิงหากต่างคนต่างเอินเสียงว่าว่าต่างกัน ว่าขวัญเสียกระพ้องนั้นบางก็ว่าขวัญหายหมู่ตายายว่าเสียขวัญตั้งกระบวนย้ำจะเว้า ซ้อมเบิ่งเด้อคนเฮาเอิ้นบังเอิญตกใจง่ายว่าขวัญอ่อนกันตัวคายดีให้ได้แก่ขวัญ สารพัดทุกอย่างล้วนของทุกสิ่งใจสมัครแนวเฮามีแพงหักหักเอิ้นว่าขวัญเบิดเกียง ผัวเมียนอนยังข้างหาสาตังเลี้ยงลูกมวนยังเอิ้นว่าผัวขวัญเมียขวัญลูกขวัญก็ได้เว้าคนเฮาเอิ้นตัวแผ่นดิน เทศกาลฝากของแต่ละสิ่งเฮาเอิ้นว่าของขวัญเขาในนาในสวนยังเอิ้นขวัญขึ้นมาเล่ายามเฮาเอาเสาเงินตั้งในความหวังยังหาวมวนยังเอิ้นว่าเสาขวัญสำนวนเพิ่นบอกสิเอเอก็ขวัญเอ ได้เพิ่งพา ได้เพิ่งพา อีกอันหนึ่งคันลูกหลานไปฆ่าทางไกลประเทศอื่นบาดกลับคืนสู่บ้านก็ยังได้สู่ขวัญ เว้าหยังหลายพ่อใหญ่ศรีมื้อเช้านี้เว้านอนป่วยอยู่บ้านหลายเดือนบ่ได้ออกจากบ้านแต่ลูกหลานเห็นเฮาอยู่ทุ่งนาไวๆยังได้ไปปลูกเอิ้นขวัญเจ้าให้เต้ามาคนตกรถตกมาตกรถเสียหลักใครป่วยเป็นเอ็นซักให้เอิ้นขวัญเข้ามาตุ้ม สวมยาคูนาโคเจ้าสิโกนหัวเข้าไปบวชขันสู่ขวัญนาคแล้วจึงเอาเข้าวัดว่า เพิ่นบวชเป็นยาคูยาซาแล้วออกพรรษาเข้าพรรษายังเอิ้นขวัญเข้ามาร่วมเทศกาลสงกรานต์อัญเชิญพระพุทธรูปสรงน้ำบัดอัญเชิญเพิ่นขึ้นก็ยังได้สู่ขวัญ ฟังสำนวนหัวข้อพอประมาณการกล่าวทั้งขวัญคู่เมาสาวงานวิวาห์ก็ได้เอิ้นขวัญเจ้าก็สู่ชิง ขวัญเป็นของดียิ่งประเสริฐกว่าแนวใดคนตกใจยังอุทาน อุทานว่ามาเด้อโอ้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 ยขวัญเอ้ย